สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็มาให้กันต่อด้วย นิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิเช้านี้ก็ตามนี้เลยนะคะ จัดไว้ให้แล้วนะคะ เด่นมากมายของเราสิบบนก็ยัง สาม หก เก้า แปด สองนะคะ ตัวนี้ สิบบนนะคะ นอกนั้นเราก็จัดให้นะคะ สามตัวให้หกชุดนะคะ นะตามนี้เลยนะคะกันให้กันให้สามชุดนะคะ เลขวันนี้นะคะเด่นเด่น สายลูดสายลากนะคะดักไว้เลยสาม สามเจ็ดนะคะสามกับเจ็ดนะคะ สามกับเจ็ดสามเจ็ดลากเจ็ดศูนย์กับสามศูนย์นะคะ ลากนะคะ ลากเจ็ดศูนย์กับสามศูนย์เลยนะคะตัวนี้ สายลูดสายลากเจ็ดกับสามนะคะ เจ็ดกับสามมาแล้วถ้าเจ็ดกับสามคู่เจ็ดกับสามมาแล้วเช้านะคะ ถ้าเจ็ดกับสามมาเช้า คู่ต่อไปบ่ายก็จะเป็น หก สอง เก้านะคะสามตัวนี้มาแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเจ็ดกับสามมานะคะเช้านี้เราขอฟันที่ เจ็ดนะคะ นะถ้าเจ็ดกับสามสายรูดคู่นี้มันมาแล้ว คู่ต่อไปที่จะรูดก็คือ หกกับสองกับเก้าเราให้อย่างนี้เพราะว่าหกคือเก้า เก้าคือหก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารูดก็ให้รูดหกกับเก้านะคะ ถ้าเรารูดหกกับสองมันจะกลับหัวเป็นเก้าปุ๊บทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้รูดหกกับเก้าค่ะแล้วก็สายลากก็ลากไปเลยสองเก้าสองหก นะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาเราก็ไปลากศูนย์ที่บ่าย ถ้าศูนย์มาเช้าเราก็ลากได้ศูนย์เลยเจ็ดศูนย์สามศูนย์นะคะขอให้อย่าลงล่างแล้วกันนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะหลังหวยออกนี่ค่ะศูนย์มาเราก็จับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าศูนย์มาเราจับให้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสิบบนมันจะมานี้ค่ะ สิบบนมันจะมานี้นะคะ นะ เราไม่ให้เจ็ดตัวนี้เพราะว่าเนี่ย เจ็ดเนี่ยน่าจะลงล่างนะคะ นะสามตัวเจ็ดถ้าเจ็ดลงล่าง สิบบนได้ตามนี้นะคะ ถ้าเจ็ดมันขึ้นบนเนี่ย ก็เป็นสิบบนเป็นเป็นเป็นหกตัวนะ ตัวนี้ก็เรามาลุ้นนะคะส่วนตัวน่าจะรูดกันไว้หมดแหละนะคะ สิบบนเนี่ยเราจะจับกันไว้ยังไงก็ ขอให้มานะคะขอให้มาก็คือ ไม่หลุดนะคะขอให้มามีแต่ได้นะคะได้น้อยแต่ก็ได้นะคะ กันไว้หมดนะคะ เรา ต้องกันไว้หมดนะคะโอ้ลูกเราเล่นอะไรเนี่ยอะไรลูกไปได้อะไรมาเนี่ยโอ้ย โอ้ยได้หนอนมา หนอน นะ ไม่ได้หนอนมาเล่น โอ้ย วันก่อนก็เอากระรอกมาเล่นนะกระรอกสีขาวนะ ตัวใหญ่มากเลยเราก็นึกว่ามันเหวี่ยงอะไร เหวี่ยงเล่นกันในห้องไปดูอ้าว กระรอกนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะ นะตัวนี้เป็นแค่แนวทางตัวเลขนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ เราก็ให้มีเวลาก็ให้นะคะเช้าๆนะคะ ยังไงก็อยากให้ได้กันทุกๆเช้าแต่ว่า มีได้ก็ต้องมีเสียนะคะได้ทุกวันนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะ นะมีไหมคะอาจารย์ท่านไหนให้ถูกทุกวันนะคะ นะมีไหมคะ นะไม่มีนะคะนะมีแต่สถิติที่สวยงามนะคะ จัดมาถูกทุกรอบเพราะว่าแก้เอานะคะ เขาแก้ให้ดูสวยงามนะคะนะบางทีถ้าเราไม่ไป ดูแต่ก่อนหรือไม่เราก็จะไม่รู้นะคะว่าสถิติเนี่ย เขาแก้ให้มันสวยงามนะคะ นะแก้ไปตามสูตรนะคะสูตรนี้มันทำได้ทำย้อนหลังดูอ้อ มันวิ่งไปทางไหนทางไหนมันทำได้ค่ะ นะแต่ไม่มีนะคะท่านไหนถูกนะคะถูกตลอดไม่มีนะคะ ไม่มีหรอกนะคะต้องมีผิดบ้างแหละนะคะ นะต้องมีผิดบ้างแหละนะคะ ไม่ว่า สูตรไหนนะคะต้องมีหลุดค่ะต้องมีหลุดนะ ทุกอย่างมีได้มีเสียนะคะมีแพ้ต้องมีชนะนะคะปกตินะ นะ อย่าไปคาดหวังนะคะแล้วก็อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะของเราก็ไม่ได้ให้เชื่อนะคะแต่เราให้มาลุ้นด้วยกันนะคะว่าที่เราพูดมันแม่นไม่แม่นนะคะให้ฟังกันเอา นะคะให้ฟังกันไปเรื่อยๆให้สังเกตกันเอานะคะ ไม่อยากให้มาเชื่อกันแล้วก็ผิดหวังนะคะแล้วมาว่ากันไม่เอานะคะคนให้ก็จะเสียกำลังใจนะคะทุกๆอาจารย์ที่ให้นะ นะคะผิดก็เรื่องปกตินะคะผิดต้องให้กำลังใจนะคะไม่งั้นท่านจะไม่มีกำลังใจนะคะ คิดค้นนะคะ ตัวเลขสูตรหวยให้ ให้มาได้ชมกันนะคะ นะ สูตรหวยมันต้องทำย้อนหลังนะคะ นะทำหลาย หลาย หลายอันอยู่นะคะน่าจะเป็นอาทิตย์นะคะว่าจะเดินไม่เดินนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็พร่ำเพรื่อวันนี้ก็ไปทำธุระอีกแล้วนะคะเดี๋ยวออกไปทำธุระนะคะวันนี้ เมื่อวานไม่ได้ไปทำนั่งรอแต่ของมาส่งนะคะโอ้โหถ้าสั่งของเนี่ยไม่ต้องไปไหนนะคะนั่งรอนะคะ รอรับโทรศัพท์ทั้งวันค่ะนะ โอ้ย บางทีก็น่ารำคาญนะคะ ไม่อยากสั่งอะไรแล้ว ต้องมานั่งรอนั่งรอทั้งวัน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเช้าๆขอให้บุญมาวาสนาเกิดค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย